ไปเยี่ยมเพื่อนมา 5,000 เพื่อนกลับมา 500 จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี สวัสดีครับทุกคน สวัสดีเพื่อนๆครีเอเตอร์ทุกคนด้วยนะครับ มีเพื่อนๆโพสต์อยู่ในฟีดว่า ไปเยี่ยมเพื่อนมา 5,000 แต่เพื่อนกลับมา 500 ผมจะอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับทุกคน ไม่ใช่เพื่อนที่จะไม่อยากมาหานะครับ คือมันมีข้อจำกัดของมันอยู่นะครับทุกคน ก็คือรวมถึงตัวผมด้วย จริงๆอ่ะ ถ้ามันไม่มีข้อจำกัดอะไรอ่ะ ผมสามารถมาทีเดียวได้เลย มาเท่าไรไปเท่านั้นได้เลยจ้ะเพื่อนๆ แต่เราทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะมันมีข้อจำกัดของมันอยู่ทุกคน คือถ้าเราทำแบบนั้นน่ะ อันนี้จากประสบการณ์ด้วย ถ้าเราทำแบบนั้นน่ะ เราจะมองว่าเราเป็นสแปมทันทีเลยนะครับ ผมเคยเจอคือครั้งแรกหมด session แต่ผมไม่ได้ฝืนนะ พอหมดก็ผมก็หยุดเลย แต่หลังๆ session ไม่หมด เป็นฟีเจอร์หมด ก็คือจำกัดในการกดคอมเมนต์ไม่ได้ ได้แค่กดถูกใจกดหัวใจได้เท่านั้น ถึงบอกว่าเพื่อนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดกันนะครับว่าเพื่อนไม่มาหา แต่มันต้องค่อยๆไปนะครับทุกคน เพื่อนๆลองคิดดู มันทำแบบนั้นน่ะ มันเหมือนระบบมันตรวจจับว่าเราพยายามที่จะเพิ่ม พยายามที่ปั่น มันไม่เป็นธรรมชาติที่เราเหมือนที่เราเคยเล่นปกติอะระบบมันมองเราเป็นสแปมทันทีเลยนะครับ ขืนเราทำนะครับ มันจะมีแต่ผลร้ายอย่างเดียวเลยนะครับ ก็คืออย่างแรกอาจจะจำกัดครั้งแรกก็อาจจะเตือน session หมดอายุครั้งที่1ครั้งที่2ถ้าเราฝืนอีก ก็จะกลายเป็นจำกัดบัญชี 24 ชั่วโมง 7 วัน นั่นแหละครับ เกิดจากแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะครับทุกคน เราก็จะต้องค่อยๆทำไปโดยธรรมชาตินะทุกคน อย่ารีบ อย่าทำอะไรที่มันมากจนเกินไปนะครับ ก็จะมาบอกกับเพื่อนๆว่ามันเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่เพื่อนๆอย่าเพิ่งน้อยใจหรือยังไงว่าเพื่อนไม่ยอมกลับมาหาหรืออะไรอย่างนี้ครับ นี่แหละครับมันเป็นสาเหตุ ผมก็ทุกวันนี้ผมก็ยังกลัวๆอยู่เลยนะสำหรับเรื่องคอมเมนต์นะแต่ก็ยังตอบคอมเมนต์เพื่อนถือว่าเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ตอบเพราะกลัวว่าเฮ้ยเพื่อนๆไม่ตอบกลับกลัวหาว่าเราหยิ่งอีก เนี่ยแหละครับและอีกกรณีหนึ่ง ที่ผมเจอหลังๆก็เกี่ยวกับ เซสชั่นนี่คือไม่ค่อยได้เจอแล้ว จะเจอเกี่ยวกับ ฟีเจอร์ไม่พร้อมใช้งาน มันจะ blank เราเลยหน้าเพิ่มเพื่อน หน้าข้อความ ทำอะไรไม่ได้เลย ดูแค่หน้าฟีดได้อย่างเดียว เหมือนเลื่อนดูได้อย่างเดียวทำอะไรไม่ได้ อาจจะกดถูกใจกดหัวใจได้เท่านั้น ผมจะบอกว่าอีกอย่างหนึ่งที่ผมเคยเจอคือการสลับบัญชี เพราะปกติ บัญชีเพจเราอะสร้างมาจากโปรไฟล์เนาะ ผมก็จะทำโปรไฟล์ด้วยทำเพจด้วย เวลาผมตอบคอมเมนต์ผมก็จะสับไปสับมา ผมเคยเจอ โปรไฟล์ เนี่ยแหละฟีเจอร์ไม่พร้อมใช้งาน พอฟีเจอร์ไม่พร้อมใช้งาน เพจเข้าไม่ได้ เนี่ยแหละครับ จะมาบอกกับเพื่อนๆว่ามันไม่ใช่อย่างที่เพื่อนๆเข้าใจ บางทีเพื่อนๆน้อยใจว่าเฮ้ยทำไม เราไปแล้วเพื่อนไม่กลับมา มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับทุกคน มันนี่แหละสาเหตุมันเป็นอย่างนั้น เพราะถ้าเราทำอะไรมากไปมันจะมีแต่ผลร้ายอย่างเดียวเลยนะครับ คืออย่างที่ผมบอกกันแหละ ร้ายแรงก็คือ จำกัดบัญชี 7 วัน 24 ชั่วโมงก่อน 7 วันก่อน เลือกเซสชั่นนี่คือ เตือนก่อน เตือนครั้งที่ 1 เตือนครั้งที่ 2 ส่วนมากผมเตือนครั้งที่ 1 ผมก็ หยุดเลย แล้วก็ ยาวเลยไม่เล่นเลย เพราะกลัวเดี๋ยวมันจะรุนแรงไปกว่านั้น แต่หลังๆที่ผมเจอที่ผมบอกกันแหละ ผมเจอ ฟีเจอร์ไม่พร้อมใช้งาน พอไม่พร้อมใช้งานทำอะไรไม่ได้เลย ผมก็จะโดนประมาณ สัก 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง แต่ผมก็เลิกเล่นเลย จากกลางคืนผมก็ยาวเช้าเลย เช้าก็หาย ครับก็ มาให้กำลังใจเพื่อนๆว่า อย่าไปเพิ่งน้อยใจว่าเพื่อนๆไม่ยอมกลับมา มันมีข้อจำกัดของมันอยู่ครับทุกคน ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ